สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนน้องๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้กล้องถ่ายรูปนั้นกันนะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเรามาใส่เสื้อช่างภาพก่อนดีกว่า
ครับ โอ้เราต้องมีเสื้อสำหรับช่างภาพด้วยใช่ไหมครับ
สวมเลยครับทีละคนนะ
ทำไมช่างภาพต้องใส่เสื้อด้วยล่ะครับ
ก็จะได้เป็นมันจะแบบเหมือนเรา มันดูดีอะครับใช่
พร้อม ดูดีแล้วก็คือต้องมีกระเป๋านะครับ เอาไว้ใส่อุปกรณ์หลากหลายมากมายนะฮะสำหรับช่างภาพใส่เลนส์นะฮะใส่กระเป๋ากล้องด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ใส่ได้ไหมครับ เล็กไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับผม
มีของสำหรับผมไหมครับ
มีครับผมไซส์ L เลยครับ นะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเชิญนั่งเลยครับผม
เชิญนั่งเลยครับ
ครับ โอเคครับอันดับแรกนะฮะให้น้องๆเลือกกล้องขึ้นมาก่อนเลยครับอันดับแรกนะฮะ โอเค
ได้กล้องเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวเรามาดูด้านบนนะครับด้านบนนี้มันจะมีปุ่มทั้งหมด3ปุ่มนะครับ
ครับ ครับ
อันดับแรกให้เราปรับไปที่ปุ่ม auto ก่อนนะครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
auto ครับ
auto
auto คือตัวนี้นะครับสีเขียวใช่ครับผม
สีเขียวๆใช่ไหมครับเลื่อนไปทางสีเขียวๆครับ
พี่กีเปิดแล้วอะ
อันดับที่2นะครับเรามาที่ปุ่มเปิดใช่ครับ on off นั่นเอง
ใช่ครับ on off
เปิดกล้องขึ้นมาเลย
เปิดแล้วปึ๊บ
หนูเปิดกล้องหรือยังคะ
ติดไหมครับติดแล้ว
อันดับที่3นะครับอันดับต่อไปนี้ด้านบนนะครับด้านบนของมุมกล้อง
ครับ
จะมี zoom in กับ zoom out นะครับให้เราเลื่อนมาทางขวาครับ
ถ้าทางขวาเกิดอะไรขึ้นครับไหนลอง
ได้ไหมครับ
ไหมครับลองเลื่อนตรงนี้ครับลองเลื่อนตรงนี้ลองซูมไปทางขวา
ได้ไหม
เกิดอะไรขึ้นครับ
ภาพก็จะใกล้ขึ้นใช่ไหมครับผม
มันใหญ่ขึ้นหรือว่าภาพทำไมครับ
ใกล้ขึ้น
ใกล้ขึ้น
ไหนอยู่ไหนอะ
ไหนลองเลื่อนไปทางซ้าย
นี่ครับด้านนี้เลยครับ ด้านนี้นะ
ลองไปทางซ้ายครับโชแชงครับเกิดอะไรขึ้น เล็กลงนะครับ
อันดับ2นะครับผมเราหันมาทางซ้ายจะเป็นซูมเอานะครับผม
ครับ ซูมเอาครับ
ก็คือไกลขึ้นนั่นเอง
หนูลองถ่ายดูกันดีกว่า
โอเคถ้าอยากถ่ายแล้วเรามาถ่ายโฟกัสนะครับจุดโฟกัสที่เราต้องการนะให้เรากดปุ่มชัตเตอร์ค้างไว้ประมาณ3วินาทีนะครับผม
ครับ ค้างไว้3วินาทีครับ
แชะ ได้แล้วใช่ไหมครับผม
ได้แล้วเหมือนกันครับโชว์เพื่อนๆดูหน่อยโชว์เพื่อนๆดูหน่อยครับ
โอเคครับเมื่อเราถ่ายรูปเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราต้องการดูภาพที่เราต้องการ
ถ่ายไป3รูปเลยอ่ะ
3รูปเลยใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็ต้องไปดูรูปที่เราถ่ายเรากดตัว play นี่เลยครับ
ข้างล่างนะครับล่างสุดเลยครับ
ข้างล่างเลยครับ ไหนเอาโชว์เพื่อนๆซิรูปที่เราถ่ายมาเป็นยังไง
โชว์เพื่อนๆหน่อยครับ
เก่งมากเลยครับ
นี่ครับ
เป็นไง สวยไหมคะต่อไปเดี๋ยวพี่ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดดีกว่าการใช้กล้องที่ถูกต้องเราปิดกล้องก่อนครับ
ครับ
ปิดกล้องหรือยังครับ
ปิดกล้องเรียบร้อยปิดกล้องครับ
ชอบตรงไหน โอเคเก่งมากเลยครับอันดับแรกเราเปิดกล้องขึ้นมาก่อน
เปิดกล้องครับ
เปิดกล้องปุ่มไหน
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยครับ เรียบร้อย
กริ๊ง กริ๊ง
zoom in zoom in ก็คือซูมเข้านั่นเองครับ
zoom in ซูมเข้าไปทางไหนครับขวาหรือซ้าย
เลี้ยวขวา
อืดภาพใหญ่หรือยังเก่งมากครับ
เก่งมากเลยครับ ซูมออกเลี้ยวซ้ายซูมออกเลี้ยวซ้ายหักซ้ายหน่อย
หักซ้ายครับซูมออกแล้วไงต่อครับ
โอเคแล้วเรากดถ่ายชัตเตอร์สิ
ลองกดถ่ายดูครับ
ถ่ายได้ไหม โอเคเก่งมากเลยครับ แล้วทีนี้เมื่อเราถ่ายภาพเสร็จเราต้องการดูภาพเราไปกดตัวไหนครับ
ตัวไหนครับ เพ
เก่งมาก
นี้เลย
ใช่ครับผม
อ้าวถ้าใครถูกแล้วนะครับโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
ใช่ครับเก่งมากเลยครับผม โอเคเมื่อเราถ่ายรูปเสร็จแล้วปิดกล้องเลยครับ
ปิดกล้องครับ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปสอนเกี่ยวกับการ compose ท่านะครับผมว่าเราจะถ่ายรูปท่าต่างๆเนี่ยเราต้องควร จะทำท่าอย่างไรบ้างครับผมไป
โอเคครับไปเลยครับ
แล้วทีนี้นะครับเมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้กล้องเสร็จแล้ว
ครับ
เรามา เรียนรู้เกี่ยวกับการ compose ท่าดีกว่านะครับ
อ๋อก็คือเราจะให้น้องโชแชงนะครับเป็นคน compose ท่านะครับส่วนนะครับน้องไอซ์ของเรานะฮะจะรับหน้าที่เป็นตากล้องต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะสลับหน้าที่กันนะครับ
ใช่ครับผม ใช่เลย ครับผมอันดับแรกนะครับเมื่อเราเห็นชิงช้านะคนสวยแล้วเราก็ชิงช้าต้องทำไงต้องจับเชือกถูกไหมครับ จับเชือกหนูจับเชือกถูกไหม
จับเชือก
ปึ๊บ อีกท่านึงไปอยู่ตรงนี้
ครับ
ชิงช้าก็ต้องนั่งก็ย่อเข่านิดนึง โอเคเมื่อนางแบบพร้อมแล้วโอเคครับช่างภาพครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับเปิดกล้องตรงไหนครับ พี่สอนไปแล้ว
ถูกต้อง
zoom in zoom out เลยครับตามใจน้องเลย
เปิดใหม่ครับ
เปิดใหม่ครับปึ๊บ
ซูมนะครับ
โอเคนะครับ ถ่ายเลย
เอาเลย
นับด้วยครับช่างภาพ ชึบ
โอ้โห
โอเคโอเคไหมครับคนสวย
ไหนดูสิครับไหนดูครับถ้าอยากดูภาพต้องกดตรงไหน เก่งมากครับ
โอเคสุดยอดเลยครับผม สลับกันบ้างไหม เราสลับกันบ้างนะ โอเค
สลับหน้าที่กัน แล้วก็ต่อไปนะครับทางด้านของน้องไอซ์นะจะเป็นคน compose ท่านะครับแล้วก็น้องโชแชงนะครับจะเป็นช่างภาพครับพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วไหนทำยังไงจับยังไงครับ
จับเชือกย่อเข่า
เอาละครับเปิดกล้องหรือยังเอ่ย
โอเคนะครับ พร้อมยังคะ
เปิดแล้วนะครับหนึ่งนับด้วยนะครับ กด
กดค้างไว้
ถ่ายเลยกด
อีกที่อีกที่โอเค หน้าแบบเราเมื่อยนะฮะ
ไหนครับถ้าอยากดูภาพต้องทำยังไงกดตรงไหน
ต้องทำยังไงครับเป็นไงหล่อไหมครับเอาไม่ยิ้มเลยโอ้โห
ยิ้มไปจนเมื่อยแล้วลูกเอ้ยหนูไม่กดลง
โอเคครับเมื่อเราถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปให้น้องๆนะครับเป็นที่ระลึกกลับบ้าน
ครับ เย่
ให้น้องๆแอคท่านะครับผมพี่ก็จะได้ถ่ายรูปให้น้องนะครับ
เอาเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเชิญช่างภาพนะครับ ด้านนี้เลย หล่อ action เลยครับด้านนี้เลย จับคางไดโนเสาร์ก็ได้หนูจะจับหน่อก็ได้ ถ่ายคู่กันหรือถ่ายทีละคนดี
ใส่คู่กันเลยครับ
คู่กันโอเค กลัวไหมหนูกลัวไหมคะกลัวถือกล้องถ่ายเพื่อนก็ได้ทำท่าถ่ายเพื่อนด้วยนะ โอเค แอคท่านะครับโพสเท่ๆนะพร้อมแล้ว1 2 3แชะโอ้ย
โอ้โห
โอเคครับ
เป็นงานมาก
ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องๆวันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับผม
แล้วก็เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วนะครับสำหรับอาชีพช่างภาพนั่นเองนะฮะน้องโชแชงกับน้องไอซ์สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้เป็นทั้งช่างภาพนะฮะได้เป็นทั้งนายแบบนางแบบด้วยชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบช่างภาพมากที่สุด
ชอบช่างภาพมากกว่ากันนะฮะแล้วโตไปคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นช่างภาพที่ดีได้ไหม
ได้
แล้วรู้วิธีการใช้กล้องแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
กลับไปนะครับสามารถไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ไหม ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ได้นะครับเอาละครับอยากจะไปเรียนรู้นะครับกิจกรรมต่อไปอาชีพต่อไปหรือยัง
อยากค่ะ
ถ้าอยากแล้วนะฮะเดี๋ยวเรานะครับไปปฏิบัติภารกิจอาชีพต่อไปกันเลยครับ และตอนนี้นะครับพวกเราทั้ง3คนนะฮะก็เดินทางมาถึงอาชีพที่4กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอาชีพนี้นะครับหลายคนนะครับอยากจะเป็นมากนะฮะเพราะว่าได้แต่งตัวสวยๆนะครับได้แต่งหน้าสวยๆหล่อๆกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทั้ง2คนนี้เนี่ยเคยทำมาแล้วด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพนายแบบและนางแบบนั่นเองครับถามน้องโชแชงหน่อยดีกว่านะครับเคยเดินแบบที่ไหนมาบ้าง เคยเดินแบบ
ที่พารากอนค่ะ
ที่พารากอนนะครับน้องไอซ์ล่ะครับ
พารากอน
โอ้โห เคยเดินแบบกันมาแล้วทั้งคู่เลยนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาคุยกับวิทยากรของเราก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีวิทยากรของเราก่อนด้วยนะครับ
บ
ผมต้องถามก่อนเลยนะครับว่าในเมืองอาชีพนายแบบนางแบบนี้นะครับ น้องๆเข้ามาถึงแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไรขั้นตอนยังไงก่อนหลังบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะครับน้องๆเข้ามาปุ๊บน้องๆก็ต้องมาใส่เสื้อบอกแบบฟอร์มแบบนี้นะ
ครับ
แล้วก็ไปเรียน presentation กันนะครับเทคนิคการแต่งหน้าเทคนิคการเดินแบบต่างๆนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับน้องๆก็จะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆนะครับแล้วก็ออกไปเดินแบบข้างหน้ากันบนแคทวอล์กจริงเลยนะครับ
ครับ ครับ โอ้โหเรียกได้ว่านะครับผมเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนของการซ้อมนะครับตั้งแต่การเรียนรู้นั้นไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหรือการปฏิบัตินะครับ
ใช่
จนได้เดินแบบจริงๆนะครับ เพราะว่าเรามีแคทวอล์กรออยู่ด้านหน้าด้วย
ใช่แล้วครับ
นะครับผมน้องๆอยากทำไหมครับ
อยากค่ะ
นะครับและถามหน่อยดีกว่านะครับว่าหลังจากที่น้องออกไปนะครับผมจากเมืองอาชีพของนายแบบนางแบบน้องๆจะได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะครับก็เป็นความกล้าแสดงออกของน้องๆนั่นเองนะแล้วก็จะได้ทักษะต่างๆในการเดินนะการ
ครับ ครับ
ความมั่นใจด้วยนะที่สำคัญนะน้องๆก็จะได้กลับบ้านไปอย่างแน่นอนนะครับสำหรับความกล้าแสดงออกนะครับ
ใช่ ครับผมรวมถึงนะฮะกระบวนความคิดด้วยนะครับเรียนลำดับขั้นตอนก่อนหลังนะฮะว่าการประกอบอาชีพแต่ละอาชีพนะครับเราต้องควรทำอะไรก่อนควรทำอะไรหลังนั่นเองนะครับเอาละครับพร้อมลุยหรือยังฮะ
ใช่ ใช่
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มกับอาชีพนายแบบและนางแบบครับ
หลังจากที่น้องๆนะครับได้ดู Presentation เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะให้น้องๆนะครับมาฝึกเดินแบบกันก่อนนะ
ครับ
โดยอันดับแรกนะน้องๆก็จะต้องมาอยู่หมายเลข1ตรงนี้นะครับและน้องๆก็ต้องเดินไปหมายเลข2ด้านหน้าเดินไปด้านหน้าลูก
เดินเลย
เดินเลย หยุดรอบ
เสร็จเลข2แล้วไงต่อครับ
เสร็จเลข2นะครับแล้วก็โพสท่าสวยๆเลยลูกให้ตากล้องนะครับของเรา
โพสท่าสวยๆครับ
ทีนี้หลังจากนั้นไปหมายเลข3เลยนะครับ
แล้วก็
โพสท่าอีกครั้งหนึ่ง
โพสท่าครับ
เก่งมากและหลังจากนั้นนะครับมาหมายเลข4เลยลูกหมายเลขที่4นะ
แล้วก็
โพสอีกครั้งหนึ่ง
เอามองกล้องด้วยนี
ทีนี้
่
กลับมาจุดตรงกลางอีกหนึ่งครั้งนะครับ
กลับมาหมายเลข 2 แล้วก็ยังไงครับ
แล้วก็กลับหลังหันมาด้านหลังเข้าเวทีได้เลย
โอ้โห เก่งมาก
ทีนี้ผู้ชายของเราบ้างเดินเลยลูกหมายเลข 2นะครับ
ไปเลยครับ
โพท่าหล่อๆเลย
หมายเลข
แล้วนี้ไปหมายเลข3
ท่าอื่น
action เยี่ยมยอด นี้ไปหมายเลข4 เลย
หมายเลข4 ครับ
และกลับมาหมายเลข2ตรงกลางโพท่าหล่อๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับหลังหันเข้ามาเก็บตัวด้านในเพื่อที่จะออกมาเปลี่ยนชุดใหม่นะครับ
เก่งมากครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องลองเดินอีกคนละหนึ่งรอบนะครับโดยที่ไม่ต้องบอกนะฮะโชแชงเดินเองเลยครับ มาเลยผู้ชายเดินออกมาเลยครับ หลังจากที่น้องๆนะครับเขาได้ดู Presentation นะฮะแล้วก็ได้ซ้อมเดินแบบกันไปแล้วนะครับตอนนี้ครับน้องโชแชงแล้วก็น้องไอซ์นะครับเขากำลังเปลี่ยนชุดหล่อๆสวยๆกันอยู่ครับผมว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราทุกคนเนี่ยไปรอดูผลงานของน้องทั้งสองคนนะครับบริเวณหน้าเวทีดีกว่าครับ เอาละครับหลังจากที่พวกเรานะครับได้เห็นน้องไอซ์และก็น้องโชแชงนะฮะเดินแบบกันไปแล้วนะครับถามความรู้สึกของเขาหน่อยดีกว่านะฮะว่าสนุกไหมครับ
สนุกครับ
ไหนใครตื่นเต้นบ้างยอมรับหน่อยตื่นเต้นไหมเอ่ยตื่นเต้นน้องโชแชงเหรอ
แต่หนูไม่ตื่น
อ๋อหนูไม่ตื่นเต้นเลยนะครับผม
เพราะหนูเคยเดินมาแล้ว
เคยเดินมาแล้วแล้วหนูชอบไหมครับ
ชอบ
ได้ข่าวว่าน้องไอซ์เคยเดินแล้วเหมือนกันนะครับชอบไหมครับพอได้เดินที่นี่ แล้วคิดว่าอาชีพนายแบบแล้วก็นางแบบเนี่ยยากไหมครับสำหรับตัวเอง
แล้วถ้ามาธรรมดาจะ
ไม่ยาก
เดินได้ไหมคะ
เดินได้เหมือนกันครับอยากจะมาอีกใช่ไหม
ค่ะ
อยากจะมาอีกนะครับผมและคิดว่าโตไปนะครับอยากจะเป็นอาชีพนายแบบนางแบบกันไหมเอ่ย
ค่ะ
อยากเป็นไหมครับ
ค่ะ
หนูแล้วครับ อยากเป็นนะครับโอเคครับแต่ว่าไม่แน่นะฮะอาชีพต่อไปนะครับที่เมืองอาชีพแห่งนี้นะครับถ้าน้องเขาได้ไปเรียนรู้กันแล้วนะครับเขาอยากจะทำอาชีพนั้นมากกว่าก็ได้ครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่าเขาจะไปปฏิบัติภารกิจนะครับอาชีพอะไรนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
Well, I done had my last rodeo. Baby, I'm through with you. 'Cause you done gone and broke my heart, left me feeling blue. Go on your way, start a brand.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเราในวันนี้นะครับรวมถึงนะครับเป็นอาชีพสุดท้ายด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพที่เท่าไหร่ครับอาชีพที่เท่าไหร่ อาชีพที่ 5 แล้วนั่นเองนะฮะนั่นก็คืออาชีพนักร้องนะครับอยู่ในเมืองอาชีพแห่งนี้นะฮะรวมถึงนะครับมีพี่วิทยากรใจดีอยู่กับเราแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับพี่บาสคร
สวัสัดีคร
บ คัรับวันนี้นะครับน้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพของนักร้องใช่ไหมครับวันนี้น้องจะได้เรียนรู้อะไรบ้างครับพี่บาส
บ ใช่ครับผม น้องๆนะครับผมก็จะได้รู้จักกับทำความรู้จักห้องอัดเสียงกันก่อนนะครับผมว่า
ครับ
ห้องอัดเสียงมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างที่ต้องใช้ในห้องอัดเสียงนะครับ
ครับ
และน้องๆก็จะได้เรียนร้องเพลง I Want to Be ของเรานะครับผมและเข้าไปอัดเสียงนะครับผมจริงๆและน้องๆก็ยังได้แผ่นซีดีเป็นเสียงของน้องๆเองนะครับกลับบ้านอีกหนึ่งแผ่นนะครับผม
โอ้โห ได้ผลงานตัวเองกลับบ้านไปฟังด้วยนะครับใครชอบร้องเพลงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบร้องเพลงไหมครับ
คนไหนชอบร้องเพลงครับ
น่าจะไม่ยากนะครับเดี๋ยวให้พี่บาสสอนร้องเพลง
โอเคครับผม
ขั้นตอนแรกต้องทำอะไรก่อนครับ
แล้วก็จะพาน้องไปสอนร้องเพลงกันก่อนเลย
งั้นเราไปดูน้องเรียนร้องเพลงกันเลยครับ
I want to be I want to be I want to be ให้เราเป็นดังฝัน I want to be อย่างที่เราตั้งใจ I want to be ให้เราเป็นดังฝัน I want to be ที่โยโย่แลนด์ ครับ
เอาใหม่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันใหม่อีกหนึ่งรอบดีกว่านะครับเพื่อความแม่นยำนะฮะ เข้าใจยังครับ พอจะเข้าใจหรือยังว่าต้องร้องยังไง
พอจะเข้าใจ
พอจะเข้าใจไหมครับน้องไอซ์ครับ
เข้าใจ
งั้นเรามาลองกันใหม่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับ
I want to be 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 ให้เราเป็นดังฝัน
I want to be อย่างที่เราตั้งใจ I want to be ให้เราเป็นดังฝัน I want to be ที่โยโย่แลนด์ หลังจากที่น้องไอซ์และก็น้องโชแชงนะครับเขาได้เรียนร้องเพลง I Want to Be ไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงขั้นตอนของการเข้าห้องอัดเสียงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าคุณภาพเสียงของน้องทั้งสองคนจะเป็นยังไงครับ
I want to be. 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 ให้เราเป็นดังฝัน I want to be ที่เราตั้งใจ I want to be ให้เราเป็นดังฝัน I want to be ที่เราแล
สุดท้ายปะสุดท้ายร้องดีๆสุดท้าย ที่ โยโย่แลนด์เอาจบสวยไว้ก่อน
เยอะๆแล้ว
ใช่
เยอะๆเลย เฮ้ย I want to be. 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 ให้เราเป็นดังฝัน I want to be ที่เราตั้งใจ I want to be ให้เราเป็นดังฝัน I want to be ที่เยอะๆแล
เย้ หลังจากที่น้องนะครับออกจากห้องอัดเสียงนะครับก็นี่เลยพี่วิทยากรเข้าใจดีนะครับนี่ให้แผ่นซีดีนะครับที่บันทึกเสียงของน้องทั้งสองคนกลับบ้านไปด้วยนะครับดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
แล้วเสร็จภารกิจอาชีพนักร้องแล้วเป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบครับ
รักอาชีพนักร้องขึ้นมาไหมใครอยากร้องเพลงขึ้นมาทันทีเลย อยากร้องเพลงไหม อยากร้องเพลงเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
ร้องไม่เป็นแล้วอยากร้องเป็นไหม อยากร้องเป็นนะครับแล้วน้องโชแชงล่ะครับชอบไหมเห็นเมื่อกี้ร้องใหญ่เลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับงั้นเอางี้ดีกว่าวันนี้นะครับเราปฏิบัติภารกิจกันไปทั้งหมดกี่อาชีพครับ
5 อาชีพ
5 อาชีพมีอะไรบ้าง นัก
ดับเพลิ
ดับเพลิง
งนักขับรถ
ขับรถ อะไรอีก
ถ่ายรูป
นะช่างภาพนะครับแล้วก็มี
แล้วก็เดินแบบ
เดินแบบนะครับนางแบบนางแบบแล้วก็สุดท้าย
ร้องเพลง
นักร้องนั่นเองนะครับอย่างที่พี่แมนบอกไปตอนต้นรายการนะครับว่าพี่แมนให้น้องปฏิบัติภารกิจนะครับและพี่แมนจะมาถามท้ายรายการว่าชอบอาชีพไหนที่สุดหนึ่งอาชีพที่เราทำวันนี้ ชอบอาชีพไหนที่สุดครับน้องไอซ์
ดับเพลิง
น้องไอซ์เลือกอาชีพดับเพลิงครับเพราะอะไรเอ่ย
ว่าสนุก
เพราะว่าสนุกใช่ไหมครับและส่วนน้องโชแชงของเราครับ ชอบอาชีพอะไรที่สุดในวันนี้
นางแบบค่ะ
จ้าทำไมถึงชอบอาชีพนางแบบล่ะครับ
ได้ใส่ชุดสวยๆ
ได้ใส่ชุดสวยๆนะครับเดินสวยๆด้วยนะครับอ้าววันนี้พี่แมนถามสองคนหน่อยดีกว่านะครับว่าได้ประโยชน์อะไรกลับบ้านไปบ้างครับ
แล้วก็ได้อีกหนึ่งอันด้วย
ได้อะไรครับ
ชอบดับเพลิง
ชอบดับเพลิงเหมือนกันแล้วคิดว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราได้อะไรได้เรียนรู้อะไรนะครับผมและได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้าง
เมื่อกี้ถามชอบรถด้วยกับเพลิงกับรถแหละ
โอ้โหชอบหลายอย่างเลยนะครับได้ประโยชน์อะไรกลับไป
สนุก
สนุกนะครับได้ความสนุกนะฮะ
ได้ประสบการณ์
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับได้เรียนรู้ด้วยนะครับว่าแต่ละอาชีพนะครับที่เราไม่เคยได้ลงมือทำนะครับเขาต้องเตรียมตัวกันยังไงและเขาต้องมีขั้นตอนอะไรกันบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้นะครับพี่แมนนะครับต้องขอบคุณนะครับน้องโชแชงและก็น้องไอซ์มากเลยนะครับที่มาปฏิบัติภารกิจกับเราในช่วง Kids Mission ได้สำเร็จทุกภารกิจเลยนะครับขอบคุณทั้งสองคนมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเพื่อนๆด้วยครับ